ลูกเขียวๆครับ สวัสดีครับ อุ้ยง่ายหลัง วันนี้เรามาอยู่ที่แปลง แปลงบักบักงูเขียวหรือบักอนาคอนด้ากันอีกอ่ะ เขาเอิ้นหยัง บักงูเขียว
พันมันอนาคอนด้านะ
พันอนาคอนด้าครับเขาเรียกบักงูเขียว ตามท้องตลาดนะครับ นี่ครับฝักมันเม็ดมันเอา ลูกมัน เอาไปเฮ็ดหนึ่ง
ไปได้ไว้ยะ
ได้ เอาไปเฮ็ดหนึ่งกินเลยล่ะ ลวก
ลวก
แกง
ผัดใส่ไข่ ลวก
ลวกครับ ลวกหรือภาษาไทย ภาษาไทยก็ ลวก ภาษาลาวลวก ไม่เหมือนกัน ภาษาไทยลวกนี่เขาเอิ้นอย่างวะ ต้ม ต้มพอสุก แม่นบ่ แม่นนะวะ คืออยู่เมืองไทยโดนนะครับพูดไทยบ่ค่อยชัด เข้ามารับชมช่องพืชผักช่องเกษตรพืชผักฝากกดติดตามนะครับ ผมทำเกี่ยวกับเกษตรเลยนะครับมีข้าวโพดเป็นหลัก วันนี้มาเจอ แปลงผักงูเขียว ก็เลยถ่าย ลงให้ดูครับ นี่ครับ คือปลูกต้องใช้ ถ้าจะให้คือเดี๋ยวลาวลาว หรือบ้านผมเรียกค้าง แล้วก็ใส่ เขาเรียกว่าอย่างอย่างวะ ดัง นะครับดัง หรือว่า มอง มัดเป็นแถวเป็นแถว นะครับ ปลูก เดือนครึ่งได้เก็บครับเก็บทุกวันเว้นวันไม่ได้ครับเว้นวันมันจะใหญ่เกินแบบนี้ นี่ถือว่า ลูกใหญ่เกินแล้ว ตอนนี้โลละสิบสองบาทครับเก็บทุกวัน มื้อได้จากกิโลเดียวไรนึงอะ ฮะ ฮะ ยี่สิบกว่าถุง ได้ห้าสิบโล โอ้ เก็บทุกวันครับหนึ่งไร่ได้ ห้าสิบโลต่อหนึ่งไร่ มันก็อยู่นะครับแต่อยู่ประมาณ ลายสุดเท่าไรลายสุดอะ ลายสุดได้จากกิโล สามสิบหง ร้อยห้าร้อยห้า ร้อยห้าสิบกิโล เช้าหนึ่งได้เยอะสุดร้อยห้าสิบกิโลครับ เฮ้อ ตอนนี้อยู่ประมาณ เท่าไหร่นะ
มันหลายหลายกันหลาย
ปลูก มันบ่ ใช้เวลาปลูก สี่สิบห้าวันได้เก็บเก็บอยู่สามเดือนครับ เก็บอยู่ สามเดือนก็ได้วันละ ยี่สิบถุงสามสิบถุง ถุงละห้ากิโลห้าสามสิบห้า ร้อยห้าสิบกิโลได้เยอะสุดครับต่อไร่นะครับ วันหนึ่งนะครับ โอ้มันโตเร็วมาก นี่ครับเก็บ ตีไปวันละ ยี่สิบถุง เก็บ ตอนนี้ได้ประมาณยี่สิบถุงครับ ยี่สิบถุง ถุงละเจ็ดสิบ พันสี่ต่อพันสี่ต่อวันครับ <coughs> ราคานี้นะครับ พันสี่ต่อวันต่อไร่เก็บทุกวันเว้นไม่ได้เว้นใหญ่เกิน ครับเว้นวันมันจะเป็นแบบนี้ครับมันใหญ่เกินละ นี่ครับ บวบงูเขียว ก็คือบักแตงว่ะ โอ้รสชาติคือบักแตงว่ะ รสชาติเหมือนแตงไทยเลย ได้เงินทุกวันครับได้เงินอยู่สามเดือน ถึงไม่ได้เยอะก็ได้ทุกวันนะก็โอเคอยู่นะครับ แปลงงูเขียวแปลงนี้ ครับเข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องเกษตรพืชผักครับ ทำเกี่ยวกับ สินค้าเกษตร ปลูกผักปลูกข้าวโพด ทุกอย่างครับแต่ตอนนี้เน้นข้าวโพดครับฤดูข้าวโพดแรง วันนี้ผ่าน แปลงบักงูเขียวก็เลยมาถ่ายให้ดูครับ